อยู่ติดโรงเรียนเลย โรงเรียนวัดดอนยายหอม นี่ครับ ศาลาธรรมโสรส สถานที่ประดิษฐานสรีระหลวงพ่อเงิน ผู้รู้จักพอก่อสุขทุกสถานจิตหานใจพ้นทุกข์สุขด้วยธรรม ไป เข้าไปไหว้สรีระ องค์หลวงพ่อครับ วัตถุมงคลหลวงพ่อเงิน รุ่นโคกยายหอมโกใหญ่กลางเล็กจิ๋ว อ๋อ
ถ่ายรูป
สามร้อย สองร้อย หนึ่งร้อย หลวงพ่อเงินลูก มีรูปหล่อด้วย หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม
เฮ้ยนี่มันชื่อต้นหอมนี่หว่า
นี่ องค์ใหญ่ องค์ใหญ่หนึ่งพันกับห้าร้อย อันนี้อะไรเนี่ย ดูไม่ออก อ๋อ นี่รุ่น นี่รุ่นแรกเลยมั้ง นี่รุ่นที่หายากหรือเปล่า จะมา ถวายดอกไม้ธูปเทียนนะครับ กล่าวบทสวด หลวงพ่อเงินนะครับ พระราชธรรมาภรณ์ หลังจากนั้นเราก็จะมาปิดทองที่องค์ท่านนะครับ แล้วก็ เดินมาบริเวณด้านหลังนะครับ จะมี ห้องเล็กๆอยู่ใต้ โลงของท่านนะครับ สังขารนะครับ สังขารขององค์หลวงพ่อเงิน ก็เข้ามา
ปิดตรงนี้ลูกปิดตรงนี้ปิดกำแพงเนี่ยปิดกำแพงลูกจ๋าเนี่ย
จะมีบทสวด
ปิดกำแพงเนี่ย
หายใจไม่ออก
ให้เราสวดนะครับ
สรีระหลวงปู่
ไม่หายใจไม่ออก
ภายในห้องนะครับ
เรามากราบไหว้องค์หลวงปู่
อุ้ยหายใจไม่ออกออกข้างนอกก่อนไป พ่อจะค่ำแล้ว
ครับ หลังจากเสร็จพิธีแล้ว
ทำไมตรงนี้
นี่ครับ สังขารขององค์หลวงพ่อเงินนะครับ วัดดอนยายหอม สาธุ เป็นเรื่องเป็นราวเลย ตำนานยายหอม ตำนานเป็นเรื่องเล่าขานต่อๆกันมายายหอมเป็นบรรพบุรุษสตรีต้นตระกูล วงศาคณาญาติ ซึ่งมีบ้านเกิดอยู่ที่ตำบลดอนยายหอม มีอาชีพเลี้ยงเป็ด ในการครั้งนั้นพระมหากษัตริย์ชื่อพระยากงมีพระมเหสีชื่อสุมารี โอ้ภายในวัดร่มรื่นดีจังเลยครับ ต้นไม้เยอะเลยฝนก็จะตก ตึกกรรมฐานบูรพาจารย์ สถานที่ประดิษฐานสรีระหลวงพ่อแช่ม เทพเจ้าแห่งความเมตตา โอ้ลมพัดดีมากเลยวันนี้ ขึ้นไปไหว้พระก่อน ร่วมทำบุญธูป รูปหล่อ พระครูเกษม ธรรมนันท์ หลวงปู่แช่ม